พอดีเรามีร้านสะดวกซื้ออยู่แล้วอะค่ะ แต่พอดีปิดปรับปรุงชั่วคราว เราก็มีความต้องการที่จะต้องการเอาตู้ vending เนี้ยมา บริการลูกค้าทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ พอดีเราเห็น จาก Facebook อะว่ามีบริษัทไปออกงานขายตู้ vending อะค่ะที่เมืองทอง แล้วเราก็ตามไปวันสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็ไปซื้อก็น่าจะเป็นลูกค้าคนสุดท้ายของบริษัทเนี่ยแหละค่ะที่ซื้อเพราะว่าวันนั้นไปซื้อก็คือกำลังเก็บของกันหมดแล้วอะค่ะ ทางเซลล์ก็ดูแลดีอะค่ะ ก็คือมีการแจ้งผลงานตลอดส่งรูปมาให้ดูอะค่ะว่าตู้อยู่ไหนแล้วจะมาส่งเมื่อไหร่ เราก็มีการขอเพิ่มติดไฟเพิ่มเติมไปด้วย ทางร้านก็ทำมาให้อะค่ะ เพิ่มความสว่างให้กับลูกค้าในช่วงเวลากลางคืนค่ะ และทางทีมงานติดตั้งก็มาติดตั้งอย่างเรียบร้อยอะค่ะ แล้วก็มีการสอนการใช้งานที่ดีค่ะทำให้หน้างานเราสามารถขายของได้ทันทีเลยค่ะ อ๋อพอดีเราเป็นปั๊มน้ำมันนะคะค่ะ อยู่จังหวัดอยุธยาค่ะ ถ้าผ่านมาก็แวะมาได้ค่ะ อยู่ถนน 347 ค่ะ ก่อนเข้าตัวเมืองอยุธยาค่ะ